Shunji Iwai นำหนังในดวงใจ Hana and Alice มาสร้างเป็นเวอร์ชั่นอนิเมะคว้าสองสาว แอน ซึสึกิ Yu Aoi กลับมาให้เสียงพากย์ใน The Case of Hana and Alice Hana and Alice ปริศนาโรงเรียนหลอน หลังจากที่ไปเอาดีเรื่องการเขียนบทภาพยนตร์ ต้องถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ผู้กำกับฝีมือดี Shunji Iwai ที่เคยสร้างความประทับใจจากภาพยนตร์เรื่อง Love Letter และ All About Lily Chou Chou กลับมากำกับภาพยนตร์ขนาดยาวอีกครั้ง ด้วยการนำคาแรคเตอร์สองสาวมัธยมน่ารักสุดแสบฮานะและอลิซจากภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เขาเคยกำกับไว้ในปี 2004 มาสร้างเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูน และได้สองสาวแอน ซึสึกิ และ Yu Aoi นักแสดงจากหนังต้นฉบับ กลับมาให้เสียงพากย์เป็นฮานะและอลิซในเวอร์ชันอนิเมะ และยังได้ผู้ออกแบบคาแรคเตอร์มือดี จากสตูดิโอจิบริมาช่วยออกแบบคาแรคเตอร์ใน animation เรื่องนี้อีกด้วย โดยเรื่องราวใน The Case of Hana and Alice เป็นเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อฮานะและอลิซเริ่มเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมและรู้จักกันใหม่ๆ ด้วยเนื้อหาที่แปลกใหม่และดนตรีประกอบอันไพเราะจากฝีมือการทำดนตรีของ Shunji Iwai ทำให้ The Case of Hana and Alice ได้เข้าชิงรางวัลภาพยนตร์ animation ยอดเยี่ยมแห่งปี ในเทศกาลภาพยนตร์เซี่ยงไฮ้ในปีนี้อีกด้วย
あなたは結界を破ってしまったの。
17 กันยายน เฉพาะโรงภาพยนตร์ลีโด House RCA และควอเทียซีเนอาร์ต